สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 6 มกราคม 2566 บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มารับซื้อผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของคุณสมปอง คุณสุมาลีพิมประพัฒน์ที่อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ผลผลิตโกโก้ IM1 ที่คุณสมปอง คุณสุมาลีปลูกไว้เป็นโกโก้พันธุ์ IM1 ตั้งแต่ปี 61 และจำนวนผลผลิตเริ่มมากขึ้น อายุโกโก้มากขึ้น ยิ่งดก ยิ่งใหญ่ ยิ่งสมบูรณ์ และตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณสุมาลีเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับคุณสุมาลีครับผม เป็นไงบ้างครับผลผลิตในรอบนี้
ค่ะรอบนี้ผลผลิตออกค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ฮะคือรอบที่แล้วก็ว่าเยอะแล้ว
ค่ะ
ครับ รอบนี้ก็ประมาณเกือบ500 โลที่ใส่ถุงใส่กระสอบไว้ เห็นผลแบบนี้แล้ว น่าภาคภูมิใจไหมครับเนี่ย
ใช่ภาคภูมิใจมากค่ะ
ครับผมคือเราตอนแรกเนี่ย ปีที่ออกผลผลิตเรารับผลไปครั้งแรก ๆ ก็ยังไม่ค่อยใหญ่
ค่ะ
แต่อายุเขา3 ปี 4 ปีขึ้นมาเนี่ย ผลผลิตเริ่มสมบูรณ์มากขึ้น ผลเริ่มใหญ่มากขึ้น นี่ก็คือเป็นผลผลิตของโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ คุณสุมาลีคุณสมปองตอนแรกเริ่ม ที่ปลูกโกโก้สนใจเรื่องตรงนี้ เพราะว่า เห็นว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถที่จะปลูกแล้วสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับครอบครัวเนาะตอนแรกทำงานอะไรครับ
ค่ะ ทำงานเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
บริษัทเนาะทั้งสองคนตอนนี้ลาออกหรือยัง
บริษัทเอกชนใช่ ออกแล้วค่ะ
ออกแล้ว นี่เป็นโกดังที่ทำอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ก็มีแพงโกล่าค่ะแล้วก็ฟางอัดก้อน
หญ้า อ๋อครับปลูกหญ้าแพงโกล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลูกโกโก้ IM1 ไว้สวนหลังบ้านอยู่ตรงโน้นนะหลังโกดัง
ค่ะ
ตรงนี้เราไม่ได้ไปดูสวน เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับโกโก้ IM1 เป็นพืชเศรษฐกิจพืชทางเลือกใหม่ สามารถปลูกผสมผสานกับพืชหลัก กับพืชอื่น ๆ ได้สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งนอกจากพืชหลักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น บอกฝากพี่น้องเกษตรกรนิดนึงครับ คุณสุมารีครับเผื่อท่านสนใจอยากปลูกโกโก้มาดูสวนบ้าง มาขอข้อมูลเรียนรู้บ้าง
ค่ะ
ลองแนะนำ
ก็นะคะในการปลูกโกโก้อะค่ะในสองส่วนของที่สวนนะคะเราก็เริ่มเรียนรู้กันเองอะค่ะแต่ว่าโกโก้ก็เป็นพืชที่ปลูกไม่ยากนะคะ
ครับผม
แต่เราก็ต้องดูแลมันสม่ำเสมอค่ะแล้วก็พอตอนแรกทำงานนะคะก็จะผลผลิตยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาดูแล
ครับ ครับ
แต่พอตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราก็มีเวลาดูแลขึ้นผลผลิตก็เพิ่มขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะคะแล้วเราก็ที่เรามองคือมันเป็นรายได้ต่อเดือนที่เรามีอะค่ะเพราะว่าเราเคยทำงานประจำเราก็เป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะมีรายได้
ครับผม ครับ ครับ
พอ อยากจะออกมาปุ๊บก็ต้องมองหาว่าอะไรที่ทำให้เรามีรายได้ในแต่ละเดือน เพราะว่าถ้าเป็นผลไม้อื่นนะคะมันก็จะมีเป็นฤดูกาลแต่อย่างโกโก้อะค่ะเราสามารถเก็บได้ทุกเดือน
อ่าฮะ ครับ อ่า
ค่ะ
ครับผมก็คือถ้าเรามาปลูกโกโก้มันจะสร้างรายได้ให้เราทุกเดือนหลังการปลูกในปีที่2ถึง3
ค่ะ
หลังจากนั้นจะเก็บเกี่ยวผลผลิตและเก็บขายได้ทุกเดือนเป็นรายได้รายเดือนแต่ถ้าพืชหลักพืชอื่นที่เรามีอยู่แล้วส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรายได้เป็นฤดูกาลอาจจะปีละครั้งหรือ2ครั้ง
ค่ะ
นั่นก็เป็นรายได้หลักที่เรามีอยู่แต่โกโก้ถ้าทำเยอะดูแลดีผลผลิตก็จะออกเยอะมันก็จะเป็นรายได้หลักให้เราเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น เกษตรกรตัวอย่างที่ออกจากงานประจำก็คือเคยทำงานบริษัททั้งคุณสมปองและคุณสุมาลีปัจจุบันก็มีธุรกิจที่ ดูแลหลายอย่างก็คือในเรื่องของหญ้าแพงโกล่าแล้วก็สวนโกโก้แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งครับ
มีฟางอัดก้อนแล้วก็
ฟาง
ค่ะแล้วก็มีสวนส้มโอเล็กน้อย
อ๋อสวนส้มโอข้างหลังนะครับก็แฟงฟางอัดก้อนนี่ก็คือเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับถ้าสนใจปลูกโกโก้มาติดต่อพูดคุยกับคุณสมปองคุณสุมาลีที่สรรคบุรี
ค่ะ ค่ะ
หลังวัดศรีดาวเรืองเข้ามาแล้วก็เจอเลยสวนอยู่ซ้ายมือแล้วก็พูดคุยกับ JPY โกโก้ 095-557-2797 ต้องกราบขอบพระคุณคุณสุมาลีเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพครับสวัสดีครับ